ลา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  ขี่มอเตอร์ไซค์เล่นทั่วเมืองดีกว่า แต่ว่า รู้สึกว่าทำไมมันเบื่อจัง ไม่รู้สิไปหาที่นั่งชิลๆดีกว่า แล้วก็ไปเปิดเน็ตหาที่เที่ยว อยู่ไหนนะ อ๋อ ตรงน้ำพุตรงนี้ เดี๋ยวขอจอดตรงนี้ละกัน ไปนั่งตรงนี้ดีกว่า ขอหาโทรศัพท์ก่อนนะ โอเค เจอสักที
เอาไม่ได้เรียกว่าพี่แบบเต็มปากเลย นี่ใบมันขึ้นเหลืองๆแล้วอ่ะใส่ได้ไปป่ะ
เดี๋ยว ฉันขอหาตรงที่มันร่มๆนะ โอเค เอ๊ะ ขอหาในเน็ตก่อนนะ ขอดูซิ ไปที่ Google ดีกว่า มาแล้ว search ฉันเป็นคนที่ชอบแคมปิ้งใช่ไหม ฉันก็ ต้องหาที่เที่ยวแคมปิ้ง แคมป์ โอ้ พิมพ์ผิด แคมป์ แคมป์ แคมป์เขียนถูกหรือเปล่า แคม
ฮัลโหลครับ
ปิ้ง โอ้ย
ครับ
แคมปิ้ง
ได้ครับมาเลยครับอยู่บ้านครับครับ
ไหนดูรูปภาพสิ ว้าว
ถังน้ำแข็งเธอมาแล้ว
แคมปิ้ง ตรงนี้ก็ดี ตรงไหนก็ดี แต่ว่าเสียงคนอื่นนี่ดังจังเลย โอเค ฉันว่านะ แคมปิ้งที่นี่ดีกว่า โอเค ดีเลย ไปกันดีกว่า แต่ว่าฉันต้องไปที่บ้านเพื่อเอาของไปเตรียมให้เรียบร้อยก่อน โอเค ฉันไปละกัน ถึงบ้านสักที ไปเอาของเพื่อเตรียมตัวดีกว่า นี่มันก็มืดแล้วนะ อ้าย
นี่ก็โดนป้าบังคับเข้า
กระเป๋าก็อยู่ข้างหลังฉันอยู่แล้วนี่นา เหลือแค่เตรียมพวกเต็นท์อะไรประมาณนั้น แล้วก็ของสำคัญด้วยแหละ หนังสืออะไรพวกนี้
เต็นท์ แกะเขาเปิด
แต่ว่าขาดตังด้วย เต็นท์ด้วย ที่นอน ร่มเผื่อฝนตก คาราโอเกะที่ปิ้งย่าง แล้วก็อะไรอีกนะ เผื่อไปเล่นฟุตบอลด้วย เผื่อไปดีกว่า แต่ว่ากระเป๋าฉันเต็มแล้วแหละ ค่อยหาในกระเป๋าใหญ่อันนี้ก็ได้ ดูสิ ของกินฮาโลวีนด้วย เคแค่นี้แหละ กระเป๋าหมีน้อยของฉันก็จะเต็มแล้ว เต็มแล้วเนี่ย ไม่ใช่จะเต็มแล้วเนี่ย ไปดีกว่า โอ้ย ระวังตกน้ำ โอเค ไปแคมปิ้ง ฉันขอดู Google Map ก่อนนะ อ๋อ ทางนี้ ทางนี้ โอเค ก่อนอื่นต้องเอารถก่อนเลย รถฉันอยู่ไหนนะ รถจ้าอ๋อ รถมาแล้ว ฉันขอเปลี่ยนสีรถแป๊บ ไม่ต้องเปลี่ยนหรอก เสียเวลา แคมปิ้งตรงภูเขา นี่ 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 นี่ไปเลย ก็ตรงนี้ เนินเขานี่ โอ้โห น่าแคมปิ้งสุดๆเลย ไปแคมปิ้งตรงนี้ดีกว่า ว้าว ที่โล่งมาก ไม่มีคนเลย ก็ดีมาก ดูสิ เดี๋ยวฉันจะเริ่มกางเต็นท์ก่อนแล้วนะ ตรงไหนเหมาะ ตรงไหนเหมาะ <laughs> ตรงนี้ดีกว่า สร้างไปเลย แล้วก็เอาที่นอนมา ตรงนี้ ว้าว ขอลองทดลองดูซิจะอบอุ่นแค่ไหน เฮ้ย อุ่นจังเลย เรามาจัดห้องจัดอะไรตรงนี้ก่อนละกันนะ มีอะไรอีกเนี่ย แต่ฉันเอาเต็นท์อันนี้ออกก่อนนะ เพื่อไม่ให้เปลืองกระเป๋า จริงสิ ร่ม เอาวางไว้ตรงนี้ละกัน วางไม่ได้เหรอ ฉันไม่เอาดีกว่า เอาหนังสือมาวางตรงนี้ก็วางไม่ได้ โอเค เดี๋ยวฉันจะ เริ่มแคมปิ้งแล้วนะ ว่าแต่ว่ากองไฟอยู่ไหนอ่ะ มันอยู่ในกระเป๋าฉันไม่ใช่หรอ เฮ้ย ออกมาหน่อยซิ เอ้ย จะออกมาเหรือไม่ออก อยู่ กองไฟ กองไฟจ๋า เฮ้ย ไม่มีกองไฟแต่ว่า เพื่อนอย่าขโมยรถฉันสิ เดี๋ยวเธอ โอ้ยเพื่อน โอ้ย จะเอาไปก็เอาเลย ฉันมาแคมปิ้ง เอ้ยเดี๋ยวฉันซื้อรถใหม่ก็ได้ช่างเหอะ เพื่อนเอาไปเถอะ ใจดีจังเลย ก็แงอยู่แล้วเธอขโมยรถฉันอ่ะฉันไม่ได้ขโมยอ่ะ เธอบอกว่า เอาไปเลยเอาไปเลย เฮ้ยก็ได้ ซุ่มซ่ามเอามาอีกคนและทำไมเนี่ยปะโท เดี๋ยวฉันเอาอันนี้มาดีกว่านะ แล้วก็ฉันขอนั่งก่อนแป๊บหนึ่ง อะไรเนี่ย คนนั้นเขาพูดอะไร คนอังกฤษงั้นหรอกหรอ นั่งตรงนี้แหละ แล้วก็ อะไรเนี่ยเพื่อนจะมาเกะกะฉันไม่ได้นะ โอ้ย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  เตรียมน้ำดื่มมาด้วยดีกว่า อึกอึก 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 อึก เฮ้ยอิ่มจังเลยข้าวเย็น แค่นี้แหละ ฉันก็อิ่มแล้ว วู้ฮู้ นอนดีกว่า แต่ขอปรับหน้าตาให้มันง่วงๆซะหน่อยเถอะ หน้าตานอนอยู่ไหนนะ <laughs> นี่ไง ฉันง่วงแล้วแหละ นอนดีกว่า Coffee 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 วู้ย โอ้ย ฉันกำลังฝันดีอยู่เลยล่ะ <laughs> ไม่เชื่อเลยว่าฉันเคยฝันร้ายมาตลอด แต่ว่า ตอนที่มาแคมปิ้งฉันกลับฝันดีได้ สุดๆ โอ้ย ตอนนี้ตี 2แล้วสินะ ตื่นได้แล้วเหอะ ฉันต้องมา ทำงานแต่เช้าเนี่ย Work at work at work at camping วู้ฮู้ work at camping อยู่ในเต็นท์เนี่ยแหละไม่ได้ไปไหนหรอก อือฮึ นั่งดีกว่า โอ้ทำไมฉันนั่งตรงนี้นะ โอเค เอานี้มาทำงาน ทำงาน ทำงาน โอ้ work at camping นี่มันสุดยอด ว้าว <laughs> ทำงานไปได้สนุกไปด้วยอ่ะ ดีจัง ไม่เห็นจะเครียดเหมือนตอนอยู่บ้านเลยแฮะ <laughs> อ้าว เริ่มประชุมกันแล้วสินะ สวัสดีค่ะเจ้านาย สวัสดี ทำไมเธอดูร่าเริงจัง ก็คือว่า ฉันมา work at camping ค่ะ โอ้ดีจังเลย เจ้านายก็อยากมา work at camping เหมือนกัน แต่ว่างานยุ่งก็เลยไม่มีเวลาแบบเธอ งั้นก็ไม่เป็นไรค่ะ รอวันหยุดไหมคะ เดี๋ยวฉันจะพาเจ้านายมาเอง ดีเลยจ้า โอเค เดี๋ยวเจ้านายขอไปทำงานก่อนนะ ลูกน้องเจ้านายนี่วุ่นวายยังกะอะไรเนี่ย โอเคค่ะ โอเคค่ะ ไม่กวนแล้วนะคะ โอเคค่ะ จบการประชุมได้เลยค่ะ ตีตีโอเค เฮ้ย สนุกจังเลย เจ้านายนี่ก็งานยุ่งไม่ใช่ เจ้านายนี่โอ้โห พอมามุมสูงแล้ว มันรู้สึกว่าเหมือนถ่ายโดรนแล้วก็วิวสวยมากเลยแหละ โอ้โห แคมปิ้งนี่มาดีจริงๆเลย เอ๊ะแต่ว่าฉันต้องมาเรียนอีกเหรอเนี่ย ขอดูก่อนนะ เดี๋ยว ฉันขอบันทึกว่าฉันมาแคมปิ้งนะ โอเค บันทึกกันเลย วันที่ 19 พฤศจิกายน พ.ศ. 2563 โอเค ฉันมาแคมปิ้ง